เอาละครับผมจากคุณพรชนกนะครับผม พึ่งสุขนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับผม จากคุณพรชนกมาเอามาเล่าสู่ฟังนะครับผม Civilization ขอไป ในระยะเวลาการลงทุน หกสิบ ปีของบัฟเฟตต์มีการตัดสินใจครั้งสำคัญเพียง สิบห้า ครั้งเท่านั้น ถ้าตัด สิบห้า ครั้งนี้ออกไป performance ของเขาก็ธรรมดา ก็จะธรรมดา Civilization uh, Civilization Modernization Value Investing China by Lilu ต้องอ่านว่าคุณหลี่หลี่ลู่นะฮะเออช่างมันเถอะ ใน part สองตอนแรกเดี๋ยวไปหาตอนแรกมาอ่านนะครับผม part สองมุมมองการลงทุน value investment และ rational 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 thinking สมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัยโคลัมเบียก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ วันหนึ่งที่มหาลัยขอพิมพ์ย่อๆแบบผิดๆติดป้ายฟรีบัฟเฟตก็นึกว่ามีบุฟเฟ่ให้กินฟรี ด้วยความที่ต้องประหยัดตังค์เลยรอไปกินฟรี ปรากฏว่าแท้จริงแล้วปู่บัฟเฟตไปเลคเชอร์ให้นักศึกษาฟัง ซึ่งตอนนั้นลี่ลู่ ไม่รู้ว่าบุฟเฟ่ที่มีคำว่าทีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนั้นหมายถึงปู่ อ้างถึงกราฟสินทรัพย์ สองร้อย ปีของเจอร์มี่ ในตลาดหุ้นสหรัฐดูจากหนังสือ Stock for the Long Run สามารถไปดูได้นะครับผม ว่ายังไงเสียหุ้นก็คือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีที่สุด ส่วนใครที่มองว่าตลาดจีนไม่น่าจะดี เพราะโดนรัฐบาลควบคุมเยอะมากวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นหรืออะไรทั้งหลายแหล่นั้นจะเหมาะกับการตลาดสหรัฐเท่านั้นลูกมองว่าตลาดหุ้นจีนก็ไม่ต่างอะไรจากตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นจีนนั้นมีข้อมูลเพียงแค่ สามสิบ ปีเท่านั้นข้อมูลอย่างน้อยมากเมื่อเทียบกับข้อมูล สองร้อย ปีของสหรัฐ ปลอที่จริงตลาดจีนเปิดมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ณ reopening ก็เปิดประมาณ สามสิบ ปี อย่างที่ลิลูบอก ถึงแม้ระยะเวลาระยะหุ้นจะมีความไม่แน่นอนสูงที่สุดแต่ในระยะยาวยาวจริงๆ หุ้นก็คือผลตอบแทนดีที่สุด สิ่งที่ขโมยความมั่งคั่งของคุณไปคือ inflation และการเติบโตของเศรษฐกิจ inflation ก็คือภาวะ ดอกเบี้ยนะครับผมที่มากขึ้นนะครับผม ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว ผมบางทีผมก็ลืมนะฮะศัพท์การเงินแม่งลืมสมองเสื่อมไปแล้ว inflation โอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้ว ภาวะเงินเฟ้อนะครับผมถูกแล้ว พูดผิดเมื่อกี้นี้บอกว่าดอกเบี้ย ถ้าเศรษฐกิจเข้มแข็งยังไง หุ้นก็ต้องขึ้น แล้วก็หันมามองเมืองไทยของเราที่ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ยังไม่พอประมาณว่าจะถอยหลังใส่เกียร์หมาเต็มๆโคตร หุ้นอ่ะมันไม่ได้ถูกกดด้วย inflation หรอกนะ แต่มันถูกกดด้วยรัฐบาลที่พยายามสรรหานโยบายออกมากด inflation ต่างหากกระซิบว่าลิลูอ่าน เอ่อ Alchemy of Finance ของโซลอส ซึ่งเราก็เคยรีวิวเล่มนี้ไปแล้ว เมื่อหลายปีก่อนขอลอง search search ดูนะครับผมสามารถไป search ดูได้นะครับ นักลงทุนในหุ้นต้องลงทุนในผ่าน cycle ทั้งบูมและก็ bear ตลาดกระทิงและตลาดหมีผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งซึ่งลิลูบอกว่า ต้องถือให้ผ่านให้ได้สักสอง cycle คิดเป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปี แบบ stick stick เลยนะ แบบ ใช้ภาษาชาวบ้านก็คือว่าแบบ ต้อง จดจ่อกับมันนะครับผม ถ้าผ่านมาได้และ performance ยัง outstanding อยู่ นั่นถือว่าเป็นความสามารถ ability ไม่ใช่โชคนะครับผมก็คือยังสามารถยืนระยะได้นะครับผมถ้ามองหุ้นในระยะยาวที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาการประเมินมูลค่าหุ้นแบบเฉลี่ย เราจะได้ตังที่มาจาก earning กับ share ประมาณอ่าถ้า P พี ทู อี นะครับผมตลาดอยู่ที่ สิบห้าเอ็กซ์ เนี่ยโดยเฉลี่ยส่วนกลับของมันจะมีค่าอยู่ประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือก็คือ earning yield gap ทั้งหมดนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นผลตอบแทนที่แท้จริงของตลาดหุ้นในระยะยาวที่แท้จริงแต่ในความเป็นจริงคนเราถือหุ้นได้ไม่ถึง สองร้อย ปีตามสถิติของซีเกลหรอกนะครับผม ซีเกิลซีเกิลเต็มที่ก็ สามสิบถึงสี่สิบ ปีช่วงชีวิตคนหนึ่ง แต่เราว่าสมัยนี้ยิ่งน้อยกว่านะครับผมมีไม่กี่คนที่ถือหุ้นระดับ ยี่สิบ ปี เท่าที่เรานับนิ้วดู มุมมองลิลูค้นพบว่าในเวลานานแล้ว จี ดี พี ไม่ขึ้นเลย แต่อยู่ที่วันหนึ่งพุ่งเป็นจรวดจากนั้นก็เกิด Civilization สามจุดศูนย์ เมื่อโลกตะวันตกและตะวันออกผนาผนวกกัน เป็นการเปิดโอกาสให้การเติบโตที่นี่ถ้าใครอยากกระโดดกระโดดออกจากรถด่วนขบวน globalization ก็จะเป็นคนที่เติบโตต่อไปได้ยากลิลูมองว่าสาเหตุที่จีนชะลอตัวตอนนี้เพราะว่าไล่ตามเพราะไล่ตามเขาจนใกล้เขามากแล้วไง อย่างที่บอกในโพสต์ตอนที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูตอนที่หนึ่งกันได้นะครับผม ที่เหลือจีนก็ต้องหาทางเติบโตในวิธีของตนเอง มองว่า inflation นั้นก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเงินที่ปริมาณเงินมันมีมากกว่าสินค้าและบริการที่มีอยู่ในโลก เมื่อเศรษฐกิจมันยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องการลงทุนก็ควรทำไปอย่างต่อเนื่อง บริษัทจัดการสินทรัพย์หรือพวกกองทุนใน asset management industry เป็นอุตสาหกรรมที่แตกต่างจากงานบริการประเภทอื่นๆ คือลูกค้าไม่สามารถบอกได้ว่าสินทรัพย์หรือบริการของคุณดีหรือไม่ ไม่เหมือนงานโรงแรมภัตตาคารแถมกองทุนเหล่านี้ก็ให้บริการลูกค้าอย่างจำกัด ถึงแม้กองทุนที่บริหารจะไม่ทำให้ลูกค้าได้ตังค์ แต่คนบริหารกองทุนก็ได้ตังค์อยู่ดี ไม่ว่าจะบริหารได้ดีหรือแย่แค่ไหน แล้วอะไรคือ value investing ล่ะ ถือหุ้นให้เหมือนกับเจ้าของกิจการ คุณบางคนอาจจะไม่เข้าใจในผมขอขยายความให้ฟังนะครับผม ถ้าเราซื้ออะไรสักอย่างนึงแล้วเราอยู่กับมันแล้วเป็นเจ้าของมันจริงๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ คือการถือหุ้นเป็นแบบเจ้าของกิจการนะครับ เข้าใจระบบมันเข้าใจทั้งหมดมันมาทำอะไรไปขายอะไรนะครับผม เข้าใจว่า market ว่ามัน serve service เอ่อ serve คุณแค่ว่ามันเป็นสถานที่ที่บอกว่าราคาหุ้นไม่ใช่มูลค่า only tell you the price not value คุณอาจจะคุณไม่อาจใช้ตลาดหุ้นเป็นครูสอนลงทุนได้ คุณใช้มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้น เพราะมูลค่าหุ้นมันอยู่นอกกระดานที่คุณนั่งจ้องตลาดอยู่ทุกวันมันไม่ใช่ช่วยให้คุณเห็นมูลค่านะครับผมสิ่งสำคัญคือการ predict predict the future แต่พึงระลึกเสมอว่าไม่มีทางคาดการณ์ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ณ จุดนี้จึงต้องเป็น margin of safety ซึ่งรีลูมองว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำลังดี กำไรในส่วนของ margin นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับก็อาจจะไม่ได้เกินสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องหาคือหาอนาคตของบริษัทให้เจอ แม้บางธุรกิจมันจะดูเป็นตะวันตกดินในแว็บแรกก็ตาม Circle of Competence ในสิ่งที่ Graham ไม่ได้พูดแต่ Buffett วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมเป็นคนเสริมทุกคนมีขอบเขตในความสามารถของตนเองเสมอ ความสามารถที่ไม่มีขอบเขต นั่นไม่ใช่ความสามารถที่แท้จริงแม้แต่บัฟเฟตต์ยังมีเพียงไม่กี่กิจการเท่านั้นที่เขาเข้าใจ คนที่พูดออกทีวีว่าเขาเข้าใจกิจการเยอะๆแทบจะทุกคนนั้นโกหก การมีอยู่ของตลาดเป็นการเปิดเผยจุดอ่อนในธรรมชาติของมนุษย์อะไรที่คุณไม่เข้าใจมันจะมาแสดงให้คุณเห็นในตลาด เรื่องราวที่คุณมักได้ยินมักจะเป็นการทำกำไรจากตลาด แต่ในความเป็นจริงแล้วมีกรณีให้คุณเห็นการขาดทุนในทุกรูปแบบจากตลาดดังนั้นจำเป็นต้องเรียนรู้ Circle of Competence ของตัวเองคืออะไร ขยายความนะครับผม ง่ายๆเลยครับ วงกลมของเรานะครับผมบัฟเฟตต์เคยพูดคำนี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะหลายคนอาจจะต้องเรียนรู้กับมันนะครับผมคือ ถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเราจำเป็นต้องเข้าใจ เรียนรู้มันนะครับผมและทำมันอย่างเต็มที่นะครับ บัฟเฟตต์เคยพูดว่าเอ้ยเขียนยี่สิบห้า ยี่สิบนะครับผมสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับผม คุณอยากจะเรียนรู้มันคุณอยากจะทำมันให้เต็มที่นะฮะ แล้วคุณก็ทำมันให้เต็มที่เลยครับ ใส่มันให้สุด ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับผม ถ้าคุณทำมันอย่างเต็มที่นะครับผมในยี่สิบสิ่งตัดเหลือห้าสิ่งนะครับผมแล้วมันไม่ดีนะครับผม นั่นแหละครับผมนั่นคือบางสิ่งบางอย่างมันผิดพลาดละ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของการลงทุนในตลาดนะครับผมไม่ใช่ความผันผวนของราคาแต่เป็นการสูญเสียเงินต้นอย่างถาวรนะครับผม ซึ่งประเด็นแรกของการลงทุนคือเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของกิจการนั่นแหละครับคือแก่นของการลงทุน วี ไอ ถ้าคุณซื้อหุ้นของบริษัทเพราะมันบริษัทมันดีแล้วคุณถึงขั้นอยากไปนั่งเป็นประธานบริษัทเลยนั่นคือคุณเห็นโอกาสในการซื้อหุ้นของบริษัทนั้นแต่ถ้าไม่ใช่สิ่งที่คุณทำมันก็แค่แทนอ่า transaction เท่านั้นนะครับผม transaction หนึ่งเท่านั้นก็คือการเคลื่อนย้ายเข้าออกแค่นั้นเอง ถ้าคนถ้าคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องของการลงทุนมันจะมีคนไม่มากหรอกครับผมแต่ถ้าคุณอยู่บนแค่บนไหล่ทางคุณจะเจอผู้คนแออัดกันแน่นไปหมด ตลาดหุ้นจีนก็กำลังก้าวสู่ความเป็น modernization นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่าง active และค่อนข้างเป็นไปอย่าง passive ด้วยซ้ำแต่ท้ายสุดแล้วตลาดหุ้นจีนจะไปถึงจุดนั้นเช่นกันอะไรที่เคยเกิดขึ้นกับสหรัฐมาก่อนก็กำลังเกิดขึ้นกับจีนเช่นกันนะครับผมและจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยไม่ว่าจะเป็น housing bubble market นะครับผมจริงๆแล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็เกิดไป จากที่หุ้นใหญ่นะครับผม Silvergate อะครับ ที่มันพังไป นี่เป็นต้นทุนนะครับผม ยู เอส Subprime นะครับผมที่เคยเกิดขึ้นในอเมริกาเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ตอนนี้จีนกำลังประสบปัญหาเช่นเช่นนี้ก่อนนะครับผมสหรัฐที่ฟื้นฟูเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ ปีหลังมานี้ สิ่งเดียวเกิดขึ้นในจีนเช่นกันนะครับในอนาคต สิบ ปีข้างหน้าเพราะนี่เป็นผลพวงผนวกกันระหว่างการค้าระหว่างประเทศและความคิด แต่ที่จีนความได้เปรียบเหนือกว่าสหรัฐคือจีนมีประชากรเยอะกว่านะครับและสามารถสร้าง transaction ได้อย่างเพียงพอ ตลาดหุ้นจีนยังไม่พัฒนามากนะครับผมและยังไม่แข็งแรงมีนักลงทุนรายย่อยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนักลงทุนรายย่อยเหล่านี้เนี่ยคือนักลงทุนแบบ short term เกือบทั้งนั้นนะครับผมดังนั้นราคาหุ้นจะถ่างออกจากมูลค่าของมันเสมอนะครับผม Investor จะต่างจาก Speculator ตรงที่ Speculator ไม่ได้ให้ความสนใจกับกิจการของบริษัท พวกเขาสนใจแค่พฤติกรรมการซื้อขายมวลชนเท่านั้นตราบเท่าที่คุณมีมีคนยอมจ่ายแพงกว่า ถึงแม้มันจะแพงแล้วก็มากแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังเข้าไปซื้อหุ้นอยู่ดี แต่ตลาดหุ้นจะมีบางคนที่ชนะ บางคนที่แพ้ มันเป็นเรื่องของ zero sum game Zero sum game นะครับผมหลายคนก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับผมก็คือแน่นอน ไม่สูงก็บวกมีแค่นี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านั้นนะครับผมคือเมื่อคุณแพ้ เงินจากคุณแพ้มาอยู่ที่คนชนะนะครับผมนั่นคือประมาณนั้นนะครับ แม้ว่า speculator จะทำเงินได้จริงในช่วงเวลาหนึ่ง พวกเขาร่ำรวยมีฐานะในสังคมและมีความรู้แต่สุดท้ายปลายทางเมื่อเทรดเก็งกำไรไปนานๆเข้า ส่วนใหญ่ก็จบไม่สวยอย่างเช่น Livermore กระโดดตึกตาย หรือว่าจะเป็น Grant and Elliott นะครับผมเอออันนี้คืออย่างอันนี้เขาบอกนะอย่าดราม่าใส่นะครับผมดราม่าใส่ผมก็ได้นะครับ ตอนที่เริ่มลงทุนแรกๆลิลูไม่รู้จักเริ่มตรงไหน เลยอ่าน Value Line Magazine แล้วก็เจองบการเงิน แล้วก็เริ่มซื้อหุ้น เป็นหุ้นบริษัทเคเบิลทีวีหลังจากนั้นเริ่มศึกษาจริงจัง เห็นหุ้นขึ้นเรื่อยๆ จากการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ก็ดีใจรีบขายทำกำไร ปรากฏว่าหุ้นวิ่งต่อทำให้ตกผลึก สอง ข้อ จงกล้าซื้อเมื่อมี margin of safety มากพอ ขยายความ margin of safety จากที่ผมได้ขยายนะครับ ก็คือเงินสำรองด้วยนะครับผม หลังจากที่เราซื้อหุ้นแล้วความคิดจิตใจมันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก เขาเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเจ้าของกิจการถึงขั้นไปก็นั่งคุยกับรปภบริษัทก็มี investor ต้องมี อิสระทางความคิดอย่าไปแคร์ขี้ปากชาวบ้านมาก มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีจุดประสงค์ที่แน่วแน่ อดทนและรอคอย มีความอยากรู้อยากเห็นสนใจใฝ่อยากรู้ หาเพื่อนดีๆที่คอย challenge ความคิดของคุณชาลีมังเกอร์ก็ทำแบบนี้ ลิลูไม่เคยไม่เห็นด้วยกับบัฟเฟตเรื่องการลงทุนในกองทุนดัชนี มองว่าในระยะยาวกองทุนดัชนีจะไม่ efficient อันนี้ เหมือนคุณมโนภาสนะครับ เคยกล่าวให้ฟังว่า ยิ่งกองทุนดัชนีมาขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ สุดท้ายกองทุนดัชนีนั่นแหละจะกลายเป็นตลาดซะเองนะครับผมก็เป็นไปได้นะครับผม ยกตัวอย่างการลงทุน Timberland นะครับ ตอนที่ไม่มีคนสนใจได้หลายเด้งเป็นหุ้นที่ได้จากการนั่งอ่าน Value Line ตอนนั้นราคาหุ้น Timberland ลดต่ำกว่า Net Asset นะครับมากเลยสงสัยว่าเข้าไปแกะเพิ่มตอนนั้น Timberland มี Net Asset สามร้อย ล้าน สองร้อย ล้านเป็น Current Asset นะครับผมร้อยล้านเป็นพวกตึกสิ่งก่อสร้าง ถ้ายอมจ่าย สามร้อย ล้านซื้อบริษัทนี้จะมีdownside ที่จำกัด และตอนนั้นหุ้นมี พี อี ห้า เอ็กซ์ นะครับในงบการเงินไม่มีหนี้ขั้นตอนต่อไปคือเขาคิดว่าทำไมหุ้นมันลงล่ะทำไมไม่มีใครซื้อล่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นถล่มหรืออาจจะเป็นเพราะว่าวิกฤตการเงิน หรืออาจจะเป็นเพราะว่า systematic risk นะความเสี่ยงของ ระบบนะครับผมตอนนั้นไม่มีนักวิเคราะห์คนไหน cover หุ้นตัวนี้เลย เมื่อแกะต่อไปเรื่อยๆ พบว่าเรื่องฟ้องร้องของผู้ถือหุ้นมากมาย แต่พอแกะเข้าไปส่วนใหญ่ฟ้องร้องเรื่อง profit อ่า profit guide นะครับผม อืมเออถูกแล้วล่ะประมาณว่าบริษัทไม่อยากยุ่งกับพวก Wall Street อาจจะไม่ให้ข้อมูลนี้ พอเดิน ไปดูร้านหน้าร้านก็สงสัยว่าทำไมอย่างไรเขารักษา cost profit margin ไว้ได้ เหตุผลก็คือขายดีในกลุ่มคนดำพวกเขาอาจจะมีฐานะไม่ดี แต่มองว่าแม Timberland อาจจะเป็นแฟชั่นระดับหนึ่งทำให้ของไม่พอขายตลาด ลิลูก็เคยซื้อหุ้นแล้วบริษัทโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี หลังจากโตขึ้นไป เจ็ด เท่า ถึงเริ่มมีคนหันมาสนใจหุ้นตัวนี้คร่าวๆนะ อันนี้ประมาณนะครับผม Biggest mistake ความผิดพลาดใหญ่หลวงและไม่อาจให้อภัยของตัวเองของลิลูคือการ short selling ในช่วงแรก ๆ ที่เริ่มตั้งบริษัท ลูกค้าอยากรวยเร็ว ๆ ในช่วงตลาด bear ลูกค้าก็อยากรวย เขาก็เลยตัดสินใจทำ short selling ลงไป แต่กลับพบว่าทำให้ชีวิตยุ่งมาก จนตกผลึกว่าการทำ short sell มันมี upper limit of profit แต่ no lim no lower limit of loss loss และทำให้พลาดการลงทุนในหุ้นวิ่งที่วิ่งขึ้นมา ห้าสิบ หนึ่งร้อย เท่า ไม่ได้บอกชื่อหุ้น เพราะตอนนั้นลีลูสูญเสียพลังงานในการสารวนอยู่กับ short sell transaction อันนี้คล้ายๆนะครับผมที่ผมชอบ short นะครับผมแล้วก็มันเสียเวลาชีวิตที่หายเลยนะครับผมเล่าเรื่อง บี วาย ดี ตอนที่ชาลีมังเกอร์ลงทุน บี วาย ดี ก็เพราะลีลูชักชวน ซึ่งในตอนนั้นเบิร์กชัยไม่สนใจลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีเท่าไหร่ แต่เขาไปบอกว่าบริษัทนี้มีแต่engineer เก่งๆ และตอนที่เบิร์กชัยซื้อ บี วาย ดี นั้นก็มี revenue แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐมีพนักงานแสนเจ็ดหมื่นคน แถมยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอีกด้วย และตอนที่พวกเขาซื้อ บี วาย ดี ก็ได้ราคาที่ margin of safety อีกนะฮะลีลูบอกว่าเวลาลงทุนบริษัท tech หรือพวกที่มันแข่งกันแรงๆ ไม่สามารถใช้ linear thinking มองบริษัทเหล่านี้ได้ ยอดขายมือซัมซุงสามารถแซง Apple ได้แต่บริษัทอย่าง Kodak ก็ตกต่ำได้เช่นกัน ในระยะการลงทุน หกสิบ ปีของบัฟเฟตต์การตัดสินใจสำคัญเพียงแค่ สิบห้า ครั้งเท่านั้น ในชีวิตของคนเรานะครับผมจริง ๆ แล้วการตัดสินใจสำคัญสำคัญไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับผมเพียงแค่คุณตั้งใจแล้วทำมันอย่างเต็มที่นะครับผมผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับผมขอบคุณนะครับผมทางพี่พรชนกนะครับผมที่มองมอบสิ่งดีให้เราฟังนะครับผมแล้วมีสิ่งดีเยอะนะลองไปติดตามดูได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ